น่าจะไม่ไหวเหมือนกัน ไหวอยู่ เมากันหรือยังคะ ยังเลยเนาะ
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว
เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
ร้องได้ใช่ร้อง ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการไม่ไหวแม้ใจจะสั่นระรัวอยากจะให้ดาวฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป
เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจริงๆ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อ
ไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอน
หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ เจอเธอหัวใจมันก็คิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงจะทำยังไงใจมันถึงปลง หลงรักเธอจนหมดใจ
เป็นไรอ่ะ ฮะ เป็นอะไร
ยังไม่ได้มองหน้ากันเลยฮอปหรอ
ฮะ เป็นกบเหรอ ฮะ จะมาอมมาอบอะไร เป็นกบไง <laughs> เพลงต่อไปนะคะ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยละกัน ความหมายดีมากๆเลย อันนี้จริงๆก็คือ englot ขอมอบเพลงนี้ให้กับแฟนคลับทุกๆคนด้วยละกันนะคะ อยู่ด้วยกันมาสองปีกว่าแล้วนะคะ เก่งมาก อะไร ไม่เบื่อไม่เบื่อ รสชาติชีวิตค่ะ อ่ะไป ใครร้องได้ช่วยร้องด้วย ไหวอยู่
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ
ลองได้ช่วยร้องด้วยนะ
ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีแค่รักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้เป็นอย่างนี้ได้อย่างไร
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มี
ความหมาย
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มานานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ขอบคุณแฟด สามดวงด้วยนะคะ น่ารักมากๆสี่แล้วอะ
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน
สุดยอด
มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป
น่ารักมากๆขอบคุณนะคะ
ก็คงมันตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที
ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
สุดท้ายแล้วใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ ร้องได้ไหมเดี๋ยวจะให้ร้องท่อนต่อไป ว่า
ตั้งแต่พบกันวัน
ตั้งแต่
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มานานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
อะไร น่ารักเหรอ ควบคุมสติด้วยนะคะ
ทำไมต้องไปว่าเขาว่าเขาแค่ให้พี่น้องกอดกันเองไม่เป็นไรเลย ช่วยด้วยค่ะโดนดุทางสายตา
You have พิรุษนะ
โอเค
อะไร ข้างล่างจมูกบานหมดแล้ว อะไร อ่ะให้นับให้นับให้นับ เจมเร็วเจมเจมเจมเร็วเจมเจมเร็วเร็วเอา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 เร็วอ่ะอ่ะอ่ะเอาเร็วอ่ะหนึ่งสองสามใช้ได้ถึงปีหน้าโอ้ยมันต้องเร็วกว่านี้วันหลังนะมันมีจังหวะปั๊บ
ปล่อยคิวกำลังกอดแล้วขึ้นมาเลย
วิ่งมาเลย
ฮัลโหล รบกวนเปิดแฟลชให้หน่อยค่ะ
อะไร
กอดกันเลยค่ะ
ฮะ
กอดกันยัง
กอดไปแล้ว
อ้าวตายแล้วมองไม่ทันคุณพี่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวคู่เราออกไปไหน
คู่หนูกลับบ้านไปแล้วหนูเหงามากตอนเนี้ย
โถเอ้ยช่างมันเถอะโอเคเพลงต่อไปนะคะ <laughs> ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยละกันช่วยไม่ได้ข้างหน้าขี้บ่นจังเลยอ่ะ
มีใครบางคนให้คำนิยามว่ารักคือความจริงแตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางทีแต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร
ว่าอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยกันไม่หวังอะไรก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่และมีความหมายมากมายจริงๆความพยายามที่ทำให้เธอจะขอทำต่อไปแค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมาก็ชื่นใจหากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลงคงจะคุ้มค่ามากมายแม้จะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจอย่างน้อย ฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อย อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เลย อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
ขอบคุณนะคะ
มีใครจะให้ติปเปล่า ไม่เหรอ
ทุกคนเปิดแฟลชด้วยนะคะ เปิดแฟลชให้พี่ฟ้ากับชาลอตด้วยนะคะ
ทำไมอีกอ่ะ
เปิดแฟลชมาด้วยนะ
อันนี้ไม่ไหวละ
เราไหวนะ เราไหวนะ ตอนนี้
โอ้โหไหวพี่
มึงไม่น่าเข้ามาห้องกูเลย
เปิดแฟลชให้ englot ด้วยนะคร
โอัเค
บ หอมเลย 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 ไอชาลอตมันอยากทำมานานแล้วช่วยมันหน่อย เปิดแฟลชให้ englot ด้วยนะคะทุกคน เปิดแฟลชให้หน่อยค่ะ จะเก็บภาพสวยๆไปด้วยกันนะคะ เปิดแฟลชให้หน่อยค่ะ
ใครก็ได้เอาไมค์เอาไมค์ออกจากมันก่อนดิตอนเนี้ย
หอมแก้มไม่คุ้มค่าเสื้อหน่อยค่ะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม อันนี้
อ่าใครัมีของขวัญติดไม้ติดมือเอาออกมาได้เลยนะคะช่วงนี้
ขอบคุณคร บขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ <laughs> ต้องคลานมาเลยเหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
หอมเล ย หอมเลยพี่ หนูรอดูมานานละ
เดี๋ยวกูลงไปได้นะมีนานะแป๊บหนึ่ง อะไรอ่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ โอ้มีนเวฟน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ อันนี้ด้วยฮะ โอเค มีท่านไหนอีกไหมจ๊ะขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่เอาของขวัญติดไม้ติดมือมานะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาออกมาให้หมดเลยค่ะช่วงนี้
ครับผม โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ วาแก้ววายโอเคจาก โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ หืมเปิดไฟ อยากให้เปิดไฟ เปิดไฟให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อันนี้อะไรจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านกองทัพด้วยนะคะ ขอบคุณ โอ้ย ไม่ได้ เปิดไฟได้ไหมครับ รอสักครู่นะจ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้แล้วก็ช่อเงินนะคะอ่ะให้เวลาสิบเก้าแปดเจ็ด
ขอบคุณครับขอบคุณทุกทุกทุกบ้านเลยนะคะ อ๋อ แฟนคลับเปิดแฟลชได้ไหมคะ เขาอยากได้ภาพ นะคะ นะคะ เปิดแฟลชได้ไหมคะ ฮะ ใช่ เปิดแฟลชในมือถืออะจ้ะ ทุกๆคนเลยได้ไหมจ๊ะ เขาอยากได้รูป
ทุกคนเปิดแฟลชให้หน่อยนะคะ เปิดแฟลชหน่อยนะคะทุกคนเลย เออทะเลดาวรู้จักบอ ถ่ายรูปสวยๆด้วยกันค่ะ
กูรู้สึกผิดมากเลยที่ชวนมึงมาห้องกูเนี่ย
อันเดอร์ อันเดอร์ <laughs> ชิดๆกันหน่อยค่ะบ่าวสาว
ใครก็ได้เอาไปเก็บหน่อยดิ
ขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนค่ะ
เปิดทะเลดาวเยอะๆยืนชิดๆกันนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเดี๋ยวจะ
ครับใน
อำลาละ <laughs> เดี๋ยวจะอำลาตัวแล้วนะคะทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็กลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะคะ ส่วนพี่ฟ้าก็อย่าเมานะ เดี๋ยวโทรหาอีกคืนนี้